คนที่อยากล้างแอร์ด้วยตัวเองนะครับผมแต่ว่ากลัวใช้งานไม่เป็นนะครับ เรามาดูทางนี้กันนิดนึงครับ นี่ครับ Air Cleaning Spray Foam ล้างแอร์เป็นภาษาไทย เห็นไหมนี่ใช้ทั้งแอร์รถแอร์บ้านแอร์เคลื่อนที่นะครับผมแล้วก็บอกหมดเลยสรรพคุณช่วยอะไรบ้างนะครับนี่แบคทีเรียกำจัดฝุ่นนะคนที่เป็นอาการแพ้ใช้ได้ดีเลยครับวิธีการใช้งานนี่เป็นภาษาไทยนะฮะบอกหมดเลยทิ้งไว้กี่นาทีอะไรยังไงคำแนะนำนะครับตัวนี้คุณซื้อไปยังไงคุณล้างเองได้แน่นอน ไม่ต้องกังวลว่าจะล้างไม่ได้นะครับผมไม่ต้องไปกลัวเจอของจีนแล้วแบบใช้ไปอ่านไม่ออกดูไม่รู้เรื่องนะครับตัวนี้ภาษาไทยใช้งานง่ายแน่นอนครับผมปลอดภัยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานสำหรับแอร์บ้านกันนิดนึงนะครับผมสำหรับการล้างแอร์ด้วย Air Cleaning Spray Foam ล้างแอร์ภาษาไทยนะครับผมนี่วิธีการใช้งานง่ายๆมากครับ ฉีดเข้าไปตามร่องที่เขาบอก นี่นะครับ ฉีดเข้าไปเลย ใช้งานง่ายมากครับผมนี่ฉีดเข้าไปตามร่องแอร์เนี่ยนะฮะมันก็จะเข้าไปฆ่าไรฝุ่นนะครับผมแล้วก็ให้กลิ่นหอมฆ่าเชื้อแล้วก็ลดกลิ่นอับ คนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะครับผมตัวนี้ดีจริงๆไม่ต้องกลัวว่าจะซื้อไปแล้วใช้ไม่เป็นนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นภาษาไทยไม่ใช่ภาษาจีนครับผมขวดสีดำ Air Cleaning เมนูการใช้งานภาษาไทยผู้หญิงใช้ได้คนมีอายุใช้ได้พี่ป้านาอาซื้อไปยังไงก็ใช้เป็นครับผมอ่านข้างขวดได้เลยครับ ใช้ง่ายทำง่ายครับผม นี่ผมก็จะฉีดแบบนี้เลยนะฮะ เข้าไปทุกร่องทุกซอกทุกมุม นี่แบบนี้เลยครับ ตัวตัวนี้ผมล้างบ่อย บายมากฝุ่นไม่ค่อยมีตัวนี้ไม่เคยเรียกช่างเลยนะครับผมล้างเองตลอดตัวเนี้ย นี่ อ่ะเรามาดูกันนิดนึงนะครับเขาบอกว่าช่วยให้ประหยัดค่าไฟเพราะว่า แอร์ทำงานง่ายขึ้นนะครับผมมันก็ประหยัดค่าไฟขจัดค่าสกปรกเชื้อราแบคทีเรียให้กลิ่นหอมลดกลิ่นอับป้องกันอาการแพ้จาก อากาศนะครับผมนี่จากฝุ่นในอากาศวิธีการใช้งานง่ายๆอย่างนี้เลยครับทิ้งไว้ สามสิบถึงห้าสิบ นาทีนะครับผม อ่ะเรียบร้อยหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงโฟมมันจะละลายกลายเป็นน้ำครับผมแล้วไหลไปทางช่องแอร์ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะครับผม ละลายกลายเป็นน้ำเสร็จปุ๊บตัวโฟมเนี่ยจะเป็นกลิ่นหอมติดอยู่ข้างในรังผึ้งข้างในเนี่ยครับพอเราปิดแล้วเปิดแอร์ออกมาเนี่ยกลิ่นจะหอมอากาศจะสดชื่นมากเลยนะครับเย็นใช้งานง่ายครับลองใช้งานด้วยตัวเองได้นะครับผมตอนนี้ในตะกร้าเขามีโปรโมชั่นนะครับผมเมนูการใช้งานภาษาไทยใช้ง่ายมากครับผม